เอาเริ่มเลย
ค่ะสาวอุบลคนแคมของค่ะมื้อนี้อยู่กับ บ่าวท้าวค่ะ
สวัสดีครับ อ่ามาพี่น้องมามื้อนี้ มาพ้อกันอยู่อั่น อยู่ไสก็ไอ้หมองเก่า
หาส้มดาว
หาดส้มดาวหมองเก่าครับมาพ้อกันเอาสาวอุบลคนแคมของว่าซั่นเพิ่นว่า พี่กินตำอันตำตำทะเล
ค่ะ
อันนี้ตำทะเลอันนี้นี่มาเบิ่งตำทะเล
ทะเลคือกันค่ะ
ทะเล อันนี้กุ้งสดเด้
ค่ะ
ตัวนี้ทะเลรวมหมายความว่ามีหมึกมีหยังนำตัวนี้
โอ้แม่นกุ้งสด ค่ะ
ทะเลรวมเบิ่งพี่น้อง
เฮายุบได้บ่ค่ะ
สีสันยุบเลยครับ
ยุบเลยเนาะเฮาเนาะ
<laughs> เพิ่นก็กินเพิ่นมากินคือกันเอามา มาพี่น้องมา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 แซ่บๆยามมื้อแลงบรรยากาศมื้อนี้อยู่ไอ้ ริมโขงเฮบ อ่าอิหยังก็หิมของ
ของ
<laughs> หิมของนะครับอำเภออำเภอนาตาล
คนแคมของ
คนแคมของเอ่อมากินอยู่หิมของเอาลงมือเลย
<laughs> ค่ะ
มาพี่น้องมา แซ่บๆแซ่บๆกันครับ
เฮายุบเฮายุบเลยเนาะค่ะ
ลุยเลย ยุบเลยครับโอ้ย
บู๊ย
<laughs> โอ้ยคักคัก
ป้าพี่น้อง ซีมซีมก่อนนะคะซีมก่อน
ซิมก่อน เป็นยังไง <laughs> แซ่บบ่
อืม นัวค่ะนัว
นัวโอ้นัว
นัว
<laughs> บ่จับได้สดเลยได้นี่
เข้ามาเดี๋ยว อุ้ย
มาพี่น้องมา น้ำกันครับโอ้ยพุ่นน่ะ
อุ้ยหวานกุ้งหวานหวาน
โอ้ย
อืม ยุบเอาดีกว่าเฮายุบก่อน
อืม
พี่น้องเข้าใจคำว่ายุบบ่ค่ะยุบ
อืมนัว
นะ อืม
อืมครับ น้ำมือแรงแก้แก้ซวงแก้ง่วงน้ำมือแรง <laughs> มาพี่น้องมา
เคย เคยเห็นแต่เบิ่งในคลิปบ่าวท้าว
เพิ่นว่าเคยบ่มาพ้อกันแบบบ่ได้นัดหมายนะพี่น้องก็เลยว่าเออเอามา <laughs> จวดน้ำกันจักบาท
เบิ่งยามใดเบิ่งแต่ยามดึก
<laughs> น้ำเด็กยามเด็กต้องไปหากินน้ำเช้าเด้
อืม เลือดน้ำลายน้ำ โอ้ยเฮ็ดเส้นข่อยคักโอ้ยตาย ซีมแล้วบ่คะกุ้ง
ให้เนาะ
ซีมแล้วบ่
อืม
ขอซีมอีกก่อนจักตัว
อ้อ คือคือใจนัวครับ
นัวเนาะ ปลาแดกเนาะนัวนัว
ว่าตัวนี้มัน ตัวนี้มันสุก บ่บ่แซ่บ <laughs> ต้องกินดิบ
อืม
มันแซ่บ สดเอาเด้อบ่บ่หยุดเด้อ
บ่ค่ะ
สด
เอาเลยค่ะตามสบาย ทุกคน ฟาด สวงค่ะพี่น้อง
อืม
เสียงน้ำ และตัดตัด
น้ำ อันนี้คือแก่งต้นแก่ง ข้างหลังนี่ แม่น้ำโขงครับ แบบกว้างเลย อ่ะบ่ให้มันมืดก่อนเนาะ พอกันพอกันมืดไป <laughs> อืม บ่กันซาไปมันมืด อันนี้หมอจุ่ม บ่ยกลงพี่น้องเอาเอาไว้นี่ล่ะ
ให้ฝนบอกบอกแล้วเนาะ
อืมมันมีควันแบบโทษนะว่าไดไอไดไอ
<laughs>
<laughs> ได้บรรยากาศเด้ ได้บรรยากาศไดไอ อ้าครับครับ
ความเผ็ดก็กำลังดี
อืม
ยุบใส่กัน
เผ็ดพอดี
รสชาติเดียวกัน
เดี๋ยวเลย
ค่ะ
เบิ่งก่อนลองมึง
อืมคือการกินบักพริก
มาพี่น้องมา เอ้า มันบ่ได้เผ็ดปานใด
หม่อม
อืมเอาเอาออกก็ได้
มึกหวานๆจักตัว
อืม
พี่น้องเอ้ยแซ่บคัก
อืม
แต่ว่าอันนี้บ่กล้ากิน
อ้าว
เดี๋ยว
เป็นหยังครับ อันนี้หมู
พูนๆ
หรือเนื้อ
บ่กล้ากินค่ะ
ต้องลอง
อืม
บ่เป็นหยังมันมันยังเขาเอิ้นว่าหยัง เนื้อมันบ่เหนียวเดะ แต่ถ้ามันได้สุกแล้วมันจะออกเนื้อมันแน่นๆหัดๆจักหน่อย
กินดิบเลยบ่คะน่ะ
แม่นครับ ขาลายนี่ก็ดิบได้เดะ
บ่
แม่นนี่
กินให้เบิ่งก่อนดูล่ะค่ะ
โอ้ยตัวนี้เขาใส่หมักอันนี้มาแล้วบ่กล้า
ล้างน้ำจักหน่อย
เนี่ย <coughs> เนี่ยมันสิแบบคือเราจุ่มๆให้มันสำลานะ
ค่ะ
เขาเอิ้นว่าสำลานี่นี่มันจะพลอยนี่เห็นบ่
อืม
มันจะเหมือนกับมันอมไอ้เขาเอิ้นว่า <coughs> ที่ว่าเขาว่าสำลาขาลายนะ นี่มันก็แจ่วขมมันแจ่วคือแจ่วต้องขมนะแต่ว่าบางคนเพิ่นก็มักแจ่วแบบหวานๆมันสิแบบ
ค่ะ
เป็นพลอยๆนะ
ฟึบอื้อฮือ
อืมอืม อืม แจ่วแจ่วขมครับ
ซิมได้บ่คะหน่อยหนึ่ง
อืมชิม
อืมขมอีหลีตัวนี้
อืมเอาตัวแจ่วนี่คือถ้ากินจุกับรสชาตินั้น
ค่ะ
รสชาติแนวนี้ถ้ากินคือจั่งพวกเกี่ยวกับเนื้อนะ
ค่ะ
ผมสิเน้นตัวนี้
โอ้สองสองแบบ
เน้นขม ตัวนี้หวาน แบบนี้ขม อืม เออซีดีดีเว้ย
ตำคุกต่อพี่น้อง
ซีดีดี
เย้ <laughs>
เอานี่พี่น้อง เอาลงไปอีกก่อน จุ่มจังหน่อย
อืม
นี่ โอ้กินตำหุ่งพร้อมเนื้อไอ้ แจ่วฮ้อนจุ่มพร้อมเพราะว่า มา มาพ้อกันปุ่นสองโต๊ะได้พี่น้องพุ่นทั้งพุ่น นั่งข้างกันเอ้าใส่โลดไป
อู้ เหงื่อแตก
อืมหน้าแตก เอาเอา
ขากล่องก็บ่ได้เอามา
เอา
กินให้รส
กินเจ้า ยุบเลยนี่
กินเลยบ่ค่ะ
ยุบเลย อืม
ชิมมันก็ได้พี่น้อง
ซิมโลด <laughs> ฮ้อนเด้
กินแล้วนะ
ผ้าเช็ดหน้าตัวนี้
อืม
ไม่เอา
มันผัดเส้นหนา
อืม
อู้ทั้งเผ็ดทั้งหวานใส่กันแล้วเนาะค่ะ
ห่วยให้มันเย็นก่อนก็ได้
อืมผู้ไทยน้ำลายไหลแล้วผู้ไทย
<laughs> บ่ได้เด้อ <laughs>
<laughs> พี่น้องมันหอนเป่ากัน
ขากล่องบ่ได้เอามา
อืม
อืม
ผ้าเช็ดหน้า
อืม
ผ้าเช็ดหน้าในอำเภอเขา
เอาลง
ซึมเข้าไปเที่ย
เอาลงตัวนี้ขมๆนิดนึงครับ
อืม มึงมึงมึงคุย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 พี่น้องคุย คุยคือคือคือพี่บ่าวเฒ่ากัน
อืม
เออต้องเอาบักมาลานะบักมาลาบ้านเฮามาใส่ อืม เข้ากัน
อืม
อืมฮ้อน เห็นบ่ถ้าเราลวกเนาะมันสิเป็นเส้นเอ็น
ฟ้าอัน
เส้นเอ็น
โค้งบ่
แซ่บอยู่ค่ะ
ไป
แม่น
แซ่บอยู่ค่ะ
จิ้มจุ่ม
แม่นบ่ เป่ากัน ตัวนี้
เพราะว่าหนูหนูบ่กินดิบ
แจ่วหวาน เอาลงตัวนี้ แจ่วหวานบ่ แจ่วแจ่วแจ่วขมแจ่วหวานเนาะ
ค่ะ
อืม
ทั้งเผ็ดทั้งหอนพี่น้อง
อืม
อืม ตำผ้าขี้ริ้วใส่กัน โยใส่กันโลด
อืม ผู้เพิ่นมักอยู่
ยุบอะ แม่นสมัยตะกี้สีฮอดปลาแดกพู้นเด้อค่ะ
เปิ้ <laughs> สีกปลาแดกพร้อมโอ้ยคักๆ โอ้ยมันต้องไปกินอยู่ทุ่งนา นั่งกินอยู่ทุ่งไอ้วิวทุ่งนาเนาะ จังโอ้เดี๋ยวจังพ้อกัน เวลาโอกาสมาเหมาะจังนัดกันบัดนี้ มื้อนี้มาพ้อกันแบบบ่ได้นัดหมาย <laughs> เอาแบบนี้นะ
อืม
<laughs>
เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนรอบนี้
อืม
พี่น้องฝากฝากเลยนะคะช่องสาวอุบลคนแคมของค่ะพี่น้องช่องใหม่
อืม ฝาก ฝากเพิ่นนำเด้อพี่น้องเด้อกำลังเริ่มเฮ็ดนะครับคนอุบลคนแคมของ
สาวอุบล
เอ้ยสาวอุบลคนแคมของ <laughs> สาวอุบลคนแคมของนะครับฝากไลค์ฝากแชร์เพิ่นนำแหน่ นะครับเพิ่นมาพ้อพ้อพ้อกับบ่าวท้าวแล้วอยู่หม้องกินข้าวนี่ล่ะ อยู่อยู่ริมคลองนี่ล่ะเอา พากันถ่ายอยู่อยู่หม้องกินข้าวนี่ล่ะเอาแบบบรรยากาศสดๆให้เบิ่งโลด
สดๆเลยค่ะ
<laughs> ครับผมเอา ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมเนาะที่เบิ่งนะครับช่องน้องใหม่นะครับก็ฝากนำแน่นะครับสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ